ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรง สะพานขาว นะครับ เทศบาลเมืองท่าโขงนะครับ วันนี้ก็มาแจกบัตรแนะนำตัวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็วันที่ 14ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานี นะครับ เขต 3 ของเรา ก็ฝากกับพี่น้องด้วยนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน นะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ผมสสเขตนะครับนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกนะครับ ผู้สมัครสสเขตเบอร์1นะครับ ก็จะได้รับบัตร2ใบนะครับ บัตรใบสีม่วงก็จะกาสสเขตเบอร์1ส่วนใบสีเขียวก็จะเป็นของพรรคการเมืองพรรคไทยสร้างไทยเบอร์32นะครับนำโดยท่าน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรค นโยบายก็จะมีเรื่องของบำนาญประชาชน 3,000 บาท นะครับ แล้วก็หวยบำเหน็จ รวมถึงเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีไม่เป็นหนี้กยศ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกองทุนเพื่อคนตัวเล็กนะครับ แล้วก็อีกหลายๆนโยบาย นะครับ ทุกนโยบายนะครับสามารถ ทำได้จริง นะครับ แล้วก็สามารถจับต้องได้ นะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจลงสู่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน นะครับนำโดยท่านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ ท่านหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย นะครับ ท่านไว้ใจท่านเชื่อใจ นะครับ สุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้เลย หัวหน้าพรรคหัวหน้าทีม นะครับ และทุกนโยบายสามารถทำได้จริงจับต้องได้อย่างแน่นอน ถึงกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน นะครับ เราในฝั่งประชาธิปไตย นะครับ ไม่ซ้ายไม่ขวา ขวาติดลบซ้ายติดลม นะครับ การเมืองเดิมๆนะครับ เราก็ มา เปลี่ยนแปลง ในฝั่งประชาธิปไตย นะครับ ก็ฝากกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันวันที่ 14 ที่จะถึงนี้นะฮะโดยพร้อมเพรียงกัน ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากพรรค ไทย สร้างไทยนะครับ เบอร์ 32 แล้วก็ผมนพนันท์หนูเจริญสสเขต นะครับ เบอร์ 1นะไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์กันนะครับ จะได้เข้ามาดูแลพัฒนาเทศบาลเมืองท่าโขงอบต.ตำบลคลองสาม ของเรานะครับ ผมเกิดที่ปทุมโดยกำเนิดเลย นะครับ ก็ฝากกับพี่น้องด้วย นะครับโชคดีมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ